ครั้งแรกที่ไปแลกเปลี่ยนโครงการ AYC นะคะ ไปอเมริกาครั้งแรกคือแบบ คือตอนแรกอะก่อนเราไปอเมริกาเราก็จะมีความคิดนะใช่ไหมมีจินตนาการว่าแบบเอออเมริกาน่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แล้วคือเราก็คิดเพราะว่าเราก็เคยดูแต่แบบหนังใช่ไหมก็แบบเออนิวยอร์กซิตี้แบบมีเมืองใหญ่ๆอะไรนู่นนี่นั่นคือบ้านเมืองเจริญมาก แล้วตอนนั้นที่พี่อี้ไปก็คือแบบเลือกเมืองไม่ได้นะ คือแบบสุ่มเมืองนะ แล้วก่อนไปเนี่ยพี่อี้ก็ไม่ได้ดูเมือง เพราะเราก็คิดว่า surprise myself ครั้งแรกจะไปจะเซอร์ไพรส์ตัวเองใช่ไหมเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ คือพี่ไปนะ คือตอนแรกนั่งเครื่องบินจากประเทศไทยไปเปลี่ยนเครื่องที่รู้สึกดูไบมั้ง แล้วก็ลงเครื่องที่อเมริกาครั้งแรกก็คือแบบสนามบินใหญ่มาก แล้วเราก็รู้ว่าเราต้องบินไปอีกที่หนึ่งแล้วมันก็เครื่องบินเราอะเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเว้ย จนถึงแบบเหลือเครื่องบินแบบแค่แถวเดียวอะคือแบบเครื่องบินแบบถ้าสมมติลมพัดแรงปุ๊บนี่น่าจะเครื่องบินตกได้อะเราก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วใช่ปะคือเราครั้งแรกที่ไปมาอเมริกาแล้วคือทำไมเครื่องบินมันเล็กอย่างนี้ แล้วพอเราลงเครื่องนะ สุดท้ายถึงจุดหมายปลายทางครั้งสุดท้ายเนี่ย ก็ไปลงเครื่องในสนามบินที่แบบ เล็กมาก คือแบบทั้งสนามบินอะมีแค่สายพานเดียวอะรับกระเป๋าได้แค่ที่เดียวอะเธอ แล้วมันไม่ใช่สายพานนะ คือเหมือนกับว่ามันก็แค่แบบ ยกออกมาใส่ แล้วก็มาหยิบกระเป๋า แล้วเราก็แบบโอเค นี่ฉันมา USA ถูกต้องแล้วใช่ไหม แล้วพอออกจากสนามบินไปก็โอเค มันก็ยังพอมีแบบพวกอาคารนู่นนี่นั่นอยู่ใช่ไหม แล้วก็สวัสดีทักทาย host family ไป แล้วสรุป เขาก็แบบพาเราขึ้นรถโอเค แล้วนั่งในรถเราก็นอนไม่หลับตื่นเต้น ตื่นเต้นมากนะคะ ครั้งแรกที่ออกมาที่ USA ก็เลยแบบตื่นเต้น แล้ว ตื่นเต้นใช่ไหม แล้วพอเสร็จปุ๊บก็ มองออกไปที่หน้าต่าง ทำไมมันมีแต่ ต้นไม้ แล้วคือต้นไม้อะมันมีแบบนานมากขึ้นคงขึ้นเขาแบบอยู่ในตู้ต้นไม้คือแบบเรื่อยๆ แล้วพอเสร็จปุ๊บพอถึงที่พี่อี้พัก คือมือแบบ town ที่พี่อี้ไปพักอะเป็น town ที่แบบ มีปั๊มน้ำมันสองปั๊มน้ำมัน มีโบสถ์หนึ่งโบสถ์ มีร้านอาหารสองร้าน มีโรงเรียน มี ร้านเช่าดีวีดีหนึ่งร้าน คนก็น่าจะเคยดูหนังอเมริกันเนาะที่เขาแบบเหมือนกับไปปาร์ตี้แบบไปแบบปาร์ตี้ใหญ่ๆ แล้วนู่นนี่นั่นใช่ไหม เราก็แบบ USA experience อะไรที่เขาชวนไปปาร์ตี้ก็แบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็แบบโอ๊ย oh my god รู้ไหมแล้วเราไปปาร์ตี้ที่ไหน ปั๊มน้ำมัน Welcome มาก Welcome to USA มาก แต่คืออยากจะบอกนะก็คือคนที่นั่นก็น่ารักดีแหละ แต่ว่าแค่ ช็อกนิดนึง